สวัสดีครับ วันนี้เราไปเจอเต่าตัวหนึ่งนะครับ เดินอยู่หน้าบ้าน ที่หลังมันมีปลิงเกาะอยู่ตัวเบ้อเริ่มเลย ใช้ไม้เขี่ยยังไงก็เขี่ยไม่ออกนะครับ หลังจากใช้ไม้เขี่ยไม่ออก จัดการมันด้วยนี่เลย แอลกอฮอล์ลองดูซิว่าโควิดยังกลัวเลย แล้วเจ้าปลิงจะกลัวไหม ฝืดฝืดฝืดก็ให้ จัดไป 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 หลังจากฉีดพ่นด้วยแอลกอฮอล์รอดูสักพักหนึ่ง เริ่มมีปฏิกิริยา หลังเกาะหลังเต่ามานาน เต่าคงทรมานน่าดูนะครับ สงสัยจะไม่ไหวแล้วล่ะ ยืดตัว ยืดตัว ยืดตัวสละนะครับ สละนะครับ ไม่ดูดแล้ว โอ้ย ดูดมาซะนาน จนสังเกตว่าเต่าหลังเป็นแผลเลยนะครับ นี่จัดเพิ่ม จัดเพิ่มไป ไม่ยอมสลัดต้องจัดเพิ่ม ดูซิเป็นไง ล่วงเลย โอ้ย เต่าคงสบายเลย เต่าสบายหลังเลย หลังจะโดนดูดมานาน ดูดจนตัวใหญ่เลยนะครับ หลังจากช่วยเอาปลิงออกให้แล้วดูซิจะเป็นยังไง เราก็ปล่อยลงน้ำกลับคืนสู่ธรรมชาติว่ายอย่างเร็วไปเลย เรามาดูซิปลิงเนี่ย เมื่อเราเอามาใส่แอลกอฮอล์เพิ่มเนี่ย เขาจะอยู่รอดไหม จะอยู่ไหวไหม ลองดูกันครับ ครับ มีเคล็ดลับมาบอกนะครับ ถ้าหากว่าเราถูกปลิงเกาะดูดเลือด เราพยายามอย่าดึงออกโดยตรงนะครับ เพราะจะทำให้บาดแผลที่ปลิงเกาะดูดนั้นใหญ่และเลือดไหลไม่หยุดนะครับ ลองใช้แอลกอฮอล์ฉีดพ่นดู หลังจากนั้นสักพักหนึ่งปลิงจะหลุดออก แล้วเราก็จะใช้น้ำสะอาดนะครับทำความสะอาดบาดแผลให้เรียบร้อย สังเกตดูอาการให้ดีนะครับ ถ้าหากว่าเลือดไม่หยุดไหลก็ให้ไปพบแพทย์นะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ